สบายดีทุกทุกคนวันนี้แบบพามาชมธรรมชาตินี่หลังบ้านของพวกเขาเนาะแบบมีห้วยน้ำหลาทิ่ไซส์ไหลยเย็นเทสให้เราแบบว่าได้แบบได้ดื่มได้ใช้ตลอดทั้งปีเลยอย่างอุดมสมบูรณ์เนาะแบบว่าห้วยน,น้ำน้อยๆนี่ธรรมชาติเสียงน้ำตกละใสใสแล้วก็เย็นเย็นเด้ถ้าหากว่าแบบพามาชมแบบว่าให้ผ่อนคลายกับเสียงธรมธรมกับธรรมชาติ ถ้าคนที่แบบหมักแบบเครียดเนาะแบบว่ารู้สึกเมื่อยรู้สึกล่าเนี่ะลองแบบมาอยู่กับธรรมชาติลองเบิรงเสียงน้ำบอเสียงธรรมชาติจงซง่เนาะจะช่วยแบบว่าบำาบัดข้างกายของคนเฮาได้ดีเพราะแบบเสียงน้ำบอขึ้นของน้ำนะจะเป็นขึ้นแบบว่าพลังที่แบบว่ายิเศษแล้วก็มหัศจรย์สามารถแบบผ่อนคลายให้เราคลายเครียดหรือล้างพลังงานลบพลังงานเดบ ต่างๆออกจากทางกายของเขาได้ดีเลยเนาะฮ็ดให้เขาแบบรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกคลายถ้าหากว่าทุกคนเนาะแบบบ่มีแบบว่าบ่มีเสียงน้าบ่มีธรรมชาติดับนี้ก็สามารถแบบเข้าไปฟังทาง YouTube ก็ได้คือแบบว่าแบบว่าธรรมชาติบําบัดพิมพเข้าไปว่าธรรมชาติบําบัดทางย t u b e ก็จะมีคือกันเนาะอันนี้คือแบบว่าความมหัศจรรย์ของแบบว่าธรรมชาติตรงนีเสียงน้ําใสๆแล้วก็มีปลามีกุ้งมีหอยเนาะแบบอุดมสมบูรณ์ นี่งามบ่มีนี่ใต้ต้นมักเดือต้นต้นมักเดือกำลังจะเป็นหน่วยเป็นหน่วยน้อยๆ,ๆ้เป็นพายากินมักเดือน้ำบ่เนาะแบบว่ามื้อนี้เขากับพามาชมธรรมชาติแล้วกับ,บมีอย่างเนาะแบบว่านี่แต่แบบไว้พรให้แบบเพื่อนเพื่อนทุกทุกคนเรามีความสุขแล้วกะ เบิกบานกับชีวิตเนาะให้แบบทุกๆคนแบบว่าประสบกับความพร้อประสบความสําเร็จได้ทุกสิ่งที่ปรารถนาบมั่งข้างล่ารวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทูมีอิสรภาพในทุกด้านของชีวิตยิ่งยงขึ้นไปไดยทุกคน